สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ สวัสดีตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำไมต้องสวัสดีตอนสายขนาดนี้ <laughs> คนตื่นสายช่วยไม่ได้จ้า บิดจะพาเพื่อนๆมาดูอะไรนะคะ นี่ค่ะ บิดจะพาเพื่อนๆมาดูต้นเงาะบิดนะคะ บิดต้องถ่ายตอนสายๆนี่แหละ ถ้าถ่ายตอนเย็นก็จะ ก็จะได้ยินเสียงเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านก็อยากออกกล้องด้วยเนาะ บิดเดินมาข้างๆบ้านเพื่อนบ้านก็จะสอดส่องนะคะว่าอยากอยากออกกล้องเนาะ เหมือนกับว่า อยากรู้ว่าบิดคุยอะไรเป็นบ้าหรือเปล่าคุยคนเดียวอะไร <laughs> โอ้ย เออ ก็เป็นบ้านั่นแหละ บ้า YouTube <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นเงาะบีดบีดปลูก บีดปลูกได้ยังไม่ถึงเดือนค่ะ อันนี้บีดสั่งมาจาก Lazada นะคะ เป็นเงาะโรงเรียนนะคะ ส่วนต้นหอมที่อยู่ข้างๆนี้ ปลูกได้ สี่วันค่ะ สี่วันเขามีรากงอกอยู่แล้วบีก็เลยตัด ตัดตรงโคนเขานะคะ แล้วก็ เอาเอามาทิ่มลงตรงนี้เลย ข้างต้นเงาะแล้วสี่วัน นี่คือวันที่ห้าค่ะ ยาวขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นหอมเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ เริ่มเข้าหน้ากรุงเทพก็เรียกว่าหน้าร้อนเนาะไม่ใช่หน้าหนาว <laughs> แต่อีสานก็จะเป็นหน้าหนาวเนาะ เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วไม่มีฝนตกแล้วกรุงเทพ บีคิดว่านะคะ ต้นหอมก็เลยขึ้นอย่างเร็วเลย ต้นเงาะก็แตกยอดแล้วกันเพื่อนค่ะ โอ้ย อันนี้เห็นแบบนี้ชื่นยังชื่นใจหน่อยค่ะเพื่อนค่ะ นี่เห็นยอดแบบนี้ยังชื่นใจหน่อยเนาะ ทักทายสั้นๆนะคะ บ๊ายบาย พาดูต้นเงาะจ้า บ๊ายบายค่ะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ จุ๊บจุ๊บ.